ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ บ้านนี้กับมาหาเอาแพะออกมาหากินหญ้ากันครับ เนี่ยครับ วิถีชีวิตคนเลี้ยงแพะครับผม ยามบ่ายมาฝนบ่ตกก็ เอาแพะออกมาหากิน ใบไม้ใบหญ้านะครับ ตามไซป่าอ้อย นะครับ เมื่อเช้าฝนตกครับผม ฝนตกมายังแห้งเลย ตอนเช้าไล่เลี้ยงบ่ได้ก็ ให้กินกระถินหมักอยู่ในคอกครับ บ่ายมาฝน ฝนหายไปหมดแล้วครับเหลือแต่เมฆ คุณนะครับ เหลือแต่เมฆก็เลยปล่อยน้องแพะออกมาทำหากินกัน นะครับ แต่กะว่าปล่อยครับ ชั่วโมงก็กลัวก็ พอได้อิ่มก็จะไล่กลับคอกแล้วครับ นี่ก็ประมาณบ่ายสามโมง นะครับผม หากินใบไม้ใบหญ้า เนี่ยครับ ชีวิตคนเลี้ยงแพะก็ยุ่งที่ทุกเมื่อครับ ต้องปล่อยเขาออกมาหาอยู่หากินของเขาไป นะครับ อันนี้ใบกระถินก็มีครับอยู่ข้างๆร่องน้ำนี่ครับ ใบกระถิน ใบหญ้า ก็พอได้กินมีกินอยู่ครับช่วงนี้หนาฝนปลายหนาฝนต้นหนาวครับ ยังไม่ถึงหนาแล้งครับหนาแล้งก็จะหากินลำบากหน่อย เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะยังพวกเขาเนี่ยครับ จะลำบากช่วงหน้าแล้งนะครับ กฐินก็จะบ่เขียวแบบนี้หรอกครับ หน้าแล้ง ส่วนมากเพลี้ยจะลงครับเพลี้ย พวกโตเพลี้ยโตอย่างมันจะลงกินใบกฐินแดงไปหมด ยามหน้าแล้ง ก็จะลำบากอยู่ครับหา หายากครับกฐินหน้าแล้ง ช่วงนี้ปลายฝนก็ยังพอ มีให้ตัดหลายอยู่ครับปกฐิน หญ้าเหยื่อก็พอมีให้เกี่ยวให้กิน หลายอยู่ บรรยากาศยามบ่ายกับแดดบ่มีครับอากาศครึ้มๆ นะครับ บรรยากาศดี นะครับ บ่ายนี้ ขอให้ฝนอย่าตกอย่างเดียวนะครับเพราะฝนตกนี่ก็จะลำบากหน่อยครับ แพะจะโดนฝนบ่ค่อยได้ครับ โดนฝนนี่แล่นอย่างเดียวเลยครับแล่นกลับบ้านอย่างเดียวเลย ครับนี่มาหากินตามข้างป่าอ้อยเพิ่นนะครับ แต่ใบอ้อยแพะนี่จะบ่กินนะครับ มันจะบาดปากเพิ่นจะบาดปากแพะบ่ชอบกิน นะครับ ถึงไล่มาเลี้ยงอยู่ข้างป่าอ้อยเขาก็ แต่จะบ่กินใบใบอ้อยครับ จะหากินแต่หญ้าแต่ยอดใบไม้เอียงก็ กินไปครับ พวกใบอ้อยใบ พวกหญ้านรกจักรพรรดิอยู่ฝั่งพุ่นก็ เขาก็บ่กินครับ มันน่าจะเป็นสักๆเรื่องไหนบ่จะบาดปากเขา เพราะปากแพะนี่ก็คือปากงัวครับ ปากแพะมันจะบางกว่าคันงัวนี่กินหมดครับ พวกงัวพวกควายบ้านเฮาเนี่ย ครับชีวิตเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ ไอ้ตัวน้อยสองตัวมันจะไปได้กันนะ วันนี้เร็วเนาะ ไปไปกินหญ้าเขาไปเร็ว ไปจะไปไหนจะไปกลับบ้านแล้วหรือ บ่ค่อยได้มาหรอกครับตัวน้อยก็บ่ค่อยได้ปล่อยมาเขาดอกโดนจะมาทีจะหลุดออกมาทีนึง ส่วนมากจะเอาให้กินกฐินอยู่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 คอกอยู่บ้านครับ พอจะเบิ่งยากครับ บางทีมุดไปในดงในป่ายังมองไม่เห็นขากลับ นะครับหาตัวยาก บ่คือแพะรุ่นใหญ่ๆนี่ครับอันนี้ก็จะ ปล่อยออกมาจนชินจนเคยมาแล้ว นะครับก็หากินหญ้ากินใบไม้กันไปครับ เลี้ยงแพะเลี้ยงสัตว์ก็ต้อง ปล่อยเขาออกมาหากิน นะครับผมจะหาตัดกระตินให้กินอย่างเดียวก็บ่ไหวครับ ถ้าเลี้ยงหลายตัวก็ ก็ต้องปล่อยเลี้ยงครับต้องปล่อยเลี้ยงแบบนี้ครับ นะครับปล่อยออกมาก็กินกันดีครับ หาเลี้ยงหญ้า เลี้ยงใบไม้กินกัน ช่วงนี้ ยังบ่หมดฝนดีเท่าใดก็ ระวังอย่างเดียวคือระวังโรคพวกโรคไอ้ พวกปากเท้าเปื่อยกับเอ่อ พยาธิครับพยาธิหน้าฝนนะ เวลาฝนตกก็ เขาก็ รอเบิ่งให้ใบไม้มัน หมาดๆน้ำจักหน่อยนึง ถึงไล่เขาออกมากินครับ คันจะเปียกโชกๆอยู่ก็บ่ค่อยดีเท่าใด นะครับ ตอนเช้าๆก็รอให้แดดออกก่อน แดดออกขาพยาธิให้พยาธิลงดิน พยาธิลงดินพยาธิลงจากใบไม้ยอดหญ้ายอดหยังลงดินก่อนถึงจะปล่อยเขามากินครับ คันปล่อยออกมาเช้าเลยเช้าหลายก็บ่ค่อยดีพยาธิหลายครับ เป็นพยาธิแล้วก็รักษายาก ต้องฉีดยา ทั้งกอกทั้งฉีดแหละครับ รักษาพยาธิภายในพยาธิภายนอก ไปฮอดพยาธิเม็ดเลือดอีกครับ พยาธิก็มีอยู่สามตัวครับแพะนี่ เป็นมาแล้วก็รักษายากรักษาลำบาก ก่อนเข้าฤดูฝนเนี่ยครับกรมปศุสัตว์ก็เขาก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนนะครับ โรคปากเท้าเปื่อย ให้ฉีดวัคซีนก่อนจะเข้าหน้าฝนนะครับเพราะแพะส่วนมากจะเป็นโรคนี้กันช่วงหน้าฝน นะครับกรมปศุสัตว์ เขาจะแนะนำเลยเวลาเขาไปเอายาไปเอา ยาอยู่กรมปศุสัตว์อยู่อำเภอนะครับ ไปเอายา ยาฆ่าเชื้อที่เขามาฉีดตามคอกแพะเนี่ยครับ กรมปศุสัตว์เขาก็จะแนะนำให้ เอายา วัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยมานำครับ นะครับถ้าเราฉีดได้ต้นฤดูฝนก็จะดีครับผม จะป้องกันโรคปากเท้าเปื่อย บางทีแพะเขามากิน มากินซ้ำห้อยเดิมกับงัวคันงัวมากินแล้วแพะมากินซ้ำเนี่ย นะครับมันจะอันตราย นะครับ พอแถวนี้งัวเพิ่นก็หลายฝูงอยู่ แถวบ้านเนี่ย นี่ นะครับ ชีวิตคนเลี้ยงแพะก็เป็นเทือทุกมื้อแหละครับ นี่ เอามื้อนี้ก็มาพบปะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนเด้อครับเดี๋ยวมื้อหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ